พอเราปฏิบัติจน จิตมันรู้อยู่กับจิตใจรู้อยู่กับใจรู้ อะไรที่เข้ามานี่เราก็นิ่งเฉยได้เลย จะเข้ามาวุบหลบออกมารู้อย่างเดียวไม่ไม่ไปอะไรกลับยึดอยู่กับลม จนบางคนรู้อยู่กับรู้เป็นพละกำลังมันบอกไม่ถูกมันเหมือนมวลจิตใจที่มันมีฐาน มีอะไรเข้ามาก็ฟาดฟันไปด้วยอยู่กับปัจจุบันมีอะไรจะเข้ามาฟาดฟันด้วยปัจจุบันมีอะไรเข้ามาฟาดฟันอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันพุทโธอยู่ในปัจจุบันหรือลมหายใจอยู่กับปัจจุบัน มันก็มีอาวุธอยู่เท่านี้ แต่ที่ต้องมีอุบายพิธีมากมายเยอะแยะเพราะว่าความซับซ้อนในอารมณ์ของมนุษย์และสัตว์นี่มันมีเยอะมาก เอสิ่งที่เป็นขันธสันดานนอนเนื่องเป็นอนุสัยกิเลส มันจะถูกขุดขึ้นมาหลังจากที่บางคนมันสงบลงไปมากๆมันจะผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลย ว่าเห็นสิ่งนั้นเราโอ้อะไรมันมา มันมันไวมาก มันพออะไรที่มีเข้ามาให้เห็นไวแล้วก็รู้ไววางไววางไวหมด มันก็เลยต้องเข้าทันกันระหว่าง สติสัมปชัญญะ กับไอ้อนุสัยที่มันนอนเนื่องแล้วมันปรากฏตัวขึ้นมาตามแรงกระตุ้น ตรงนี้คนจะท้อแท้มาก แต่เมื่อไหร่ที่เราสู้มัน มันจะเห็นเลยว่าเมื่อไหร่ที่รู้มันจะเห็นเป็นธรรมไม่ไหร่ไม่รู้เห็นมันก็ถูกโลกครอบงำ แต่เมื่อไอ้ผู้รู้ผู้เห็นนี่มันมีกำลังเหนือกว่ามันสามารถเพ่งอารมณ์นั้นเห็นความดับไปเลย เพ่งด้วยความรู้ตัวชัด ในธรรมที่ปรากฏอยู่ จึงเห็นว่าเห็นสภาพธรรมที่มันปรากฏแล้วก็ดับไปชัดเลยว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไง ให้มันคาใจให้มันเห็น อยู่ในใจของตัวเองจริงๆ สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรมันเป็นแค่สมมุติ อ่าพอเป็นสมมุติแล้วทำไมมันยังมีอยู่เพราะเราไม่กำหนดเท่าทันตัณหาอุปทาน เอ๊ะตัวผัสสะกำหนดรู้เวทนาเวทนาดับแต่ทำไมมันยังเกิดเวทนาอยู่ เวทนาทำให้เกิดมันไม่ยอมดับไอ้ตัวตัณหา วิภวตัณหาที่ทำให้เกิดไอ้ทั้งหลาย ที่ทำให้พวกเราทุกข์กันเหลือเกินยังอยากได้อยากได้เขามา มันอยากได้ไม่อยากให้ได้มันอยากได้ไม่อยากให้ได้ มันอยากมีไม่อยากให้มี เราจะพูดอย่างนี้เยอะเราเห็นตรงนี้จุดตรงนี้ไปเลย ถ้าบางคนมันเห็นแต่ถ้าอำนาจสติสมาธิมันเกิดขึ้นมันบดบังไปละ เอสิ่งที่จะเข้ามาในผัสสะมันเท่าทันจึงไม่ได้เกิดตัณหาอะไรขึ้น เพราะสติสัมปชัญญะมันตัดบันประหัตประหารตั้งแต่ที่จะไปหลงปรุงแต่งแล้ว มันตื่นแล้ว พอจะอะไรจะเข้ามาให้เกิดความพอใจมันตัดเลยโดยอัตโนมัติตัดเลย จะเกิดความยินดีไม่เอา เพราะว่ามันรู้ว่านั่นคือกำลังกำลังจะพาไปสู่นรก จะเกิดฝีเกิดบาดแผลนอนเนื่องขันธ์มันเจ็บปวดทุกข์ บางทีมันก็เสียเวลาภาวนา อะไรอ่ะที่จะเป็นเครื่อง ผลักดันจิตใจของเราให้มันไปถึงให้ได้ ความตายไง ที่พระเจ้าท่านถามพระนนท์ว่าเธอนึกถึงความตายวันละกี่หนนะมันต้องนึกถึงตลอดเวลาตลอดเวลา เพราะมันไม่เที่ยงจริงๆว่าเราจะตายเมื่อไหร่จริงๆใช่ไหม มันจะสามารถทำให้เราลดตัณหาอุปทาน โลกนี้มีโลกหน้ามี สรรพสัตว์ที่ตายไปจากภพนี้ไปสู่ภพหน้าเป็นโอปติกะแบบไหนก็อยู่ที่เราจะฝึกจิตใจของเราให้ผ่องใสเป็นอะไร บางคนอยากได้เป็นแค่สวรรค์สมบัติ ทานศีลสวรรค์ ก็เป็นคนที่ทานศีลสวรรค์นึกออกไหมเอาแค่ทานศีลเพื่อไปสวรรค์ก็ยังไม่เที่ยง ถ้าอารมณ์มันตกอยู่ในความหมกมุ่นในกามมาก บางทีมันก็ไม่ได้ไปสวรรค์นะมันกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เป็นงูจงอางที่พันกันเอากันตลอด เป็นพวกมีราคะรุนแรงอย่างเงี้ย บางคนหมกมุ่นแต่ไม่ได้ประพฤติผิดแต่หมกมุ่นอย่างเงี้ย มันทำให้เกิดทุกข์ไหมอ่ะเราลองพิจารณาชีวิตหนึ่งชีวิต ชีวิตหนึ่งชีวิตที่เกิดมา เราเราไม่กินอะไรไปมากกว่าท้องที่อิ่มแต่กินเยอะจริงๆก็คือความยินดีพอใจในกาม โลกธรรมแปดชื่อเสียงรูปหน้าตาความอะไรเยอะแยะมากมาย เราไม่ได้มองบอกว่าอุ้ยมันเป็นสิ่งที่เลวร้าย แต่หากเราหลงไปเราไม่รู้เท่าทันเราไม่สามารถเห็นข้างใน มันจะไม่เจอความสุขที่แท้จริง